สวัสดีครับ วันนี้ Whatphone TV นะฮะจะพาทุกท่านไปรู้จักกับ LG G5 SE หรือ LG G5 SE นะครับ ซึ่งชื่อห้อยท้าย SE เนี่ยมันเป็นการระบุรุ่นย่อยนะครับสำหรับ LG จี ห้า เนี่ยเนื่องจากตัวท็อปสุดเนี่ยมันจะมาพร้อมกับชิป Snapdragon แปดสองศูนย์ RAM สี่ กิก นะครับ แต่ในส่วนของ LG G5 SE เนี่ยมันจะเป็นรุ่นที่ย่อมเยาลงมานะครับ ก็จะมาพร้อมกับชิปเซ็ต Snapdragon หกห้าสอง นะครับ แล้วก็ RAM เนี่ยจะลดลงมาเหลือที่สาม กิกะไบต์ นะครับ เพื่อสามารถวางจำหน่ายได้ในราคาที่ถูกลง แต่ในส่วนของความสามารถอื่นๆเนี่ยจะเหมือนกับตัวท็อปอย่าง LG จี ห้า ปกติแทบทั้งสิ้นนะฮะ โดย LG G5 SE เครื่องนี้เนี่ยมันมาพร้อมกับหน้าจอนะครับขนาด ห้าจุดสาม นิ้วนะครับ เป็นหน้าจอแบบ ไอ พี เอส นะครับ ความละเอียด Quad เอช ดี นะฮะ ซึ่งหน้าจอเนี่ยจะเป็นการลดขนาดลงมานะครับจาก LG จี โฟร์ จี โฟร์ จะมาพร้อมกับหน้าจอ ห้าจุดห้า นิ้วนะครับ ในส่วนของ G5 SE เนี่ยมันจะมาพร้อมกับหน้าจอขนาด ห้าจุดสาม นิ้ว ซึ่งเมื่อหน้าจอเล็กลงนะฮะ สิ่งที่ได้เพิ่มขึ้นมาก็คือการจับถือใช้งานที่กระชับมือมากยิ่งขึ้นนะครับผม แล้วก็ในส่วนของหน้าจอเนี่ยมันจะมาพร้อมกับระบบ always on นะครับ คือเวลาเราปิดหน้าจอเนี่ยเรายังคงสามารถดูเวลาดูการแจ้งเตือนต่างๆนะครับ ทั้งอีเมล message สายเข้านู่นนี่ได้โดยไม่ต้องเสียเวลาเปิดหน้าจอบ่อยๆ ให้เปลืองพลังงานนะครับผม แล้วก็ในส่วนของสเปคนะครับ อย่างที่บอกไปว่าเจ้า LG G5 SE เนี่ยมันมาพร้อมกับชิป Snapdragon หกห้าสอง นะครับ มี RAM สาม กิกะไบต์ ด้วยกันนะครับ แล้วก็ในส่วนของหน่วยความจำเนี่ยจะมาพร้อมกับหน่วยความจำ สามสิบสอง กิกะไบต์ นะครับ แล้วก็สามารถเพิ่ม Micro เอส ดี card ได้สูงสุด สองร้อย กิกะไบต์ ด้วยกันนะครับ แล้วก็ในส่วนของแบตเตอรี่เนี่ยจะมาพร้อมกับแบตเตอรี่ความจุ สองพันแปดร้อย มิลลิแอมป์ด้วยกันนะครับผม จบจากเรื่องสเปคไปแล้วนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่อีกหนึ่งความเปลี่ยนแปลงของ LG G5 SE นะครับ ก็คือในส่วนของตัวเครื่องครับ บอดี้ของมันเนี่ยมาพร้อมกับบอดี้โลหะนะฮะ ซึ่งถือเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของทาง LG นะครับ หลังจากที่ จี โฟร์ เนี่ยยังใช้บอดี้แบบพลาสติกอยู่นะครับ ซึ่งก็มีหลายเสียงบ่นออกมา ซึ่งตอนนี้เนี่ยทาง LG เปลี่ยนแล้วนะฮะสำหรับเรือธงของตัวเองเนี่ยเปลี่ยนมาใช้บอดี้โลหะแบบเต็มตัวนะครับ ซึ่งก็ได้อานิสงส์มาจนถึง LG G5 SE รุ่นน้องมานิดนึงนะครับผม เพราะว่าจะใช้บอดี้เดียวกันกับตัวรุ่นพี่ จี ห้า ปกติเลยนะฮะ โดยหลายคนอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยมันเปลี่ยนมาใช้เป็นบอดี้โลหะแล้วเนี่ยมันจะมีปัญหาต่อการเปลี่ยนแบตหรือเปล่า มันเปลี่ยนแบตได้อีกไหมนะฮะ ซึ่งขอบอกว่าทาง LG นะฮะได้ คิดมาแล้วครับ นะฮะออกแบบเป็นตรงนี้นะฮะ ถ้าเห็นสลักเล็กๆตรงนี้นะฮะที่มุมด้านขวาเนี่ยกดนะฮะ เพื่อถอดเปลี่ยนแบตได้เลยครับ แนะนำว่าให้ปิดเครื่องก่อนนะ แต่เมื่อกี้ผมลืมนะฮะถอดออกมานะครับ สามารถเปลี่ยนแบตได้เหมือนเดิมนะฮะ ถอดแบตได้เปลี่ยนแบตได้ นอกจากนี้เนี่ยในส่วนนี้ทาง LG จะเรียกรวมๆว่าเป็น Magic Slot นะครับ คือนอกจากถอดแบตแล้วเนี่ยมันยังมีการใช้งานอื่นๆนะฮะ มีของเล่นอื่นๆเพิ่มเข้ามานะครับ ก็จะมีในส่วนของโมดูลกล้องนะฮะที่เรียกว่า Cam Plus นะครับ เสียบเข้าไปปุ๊บ มันจะมีลักษณะนูนๆนะฮะ ลักษณะเหมือน grip ของกล้องถ่ายภาพนะครับ เสียบเข้าไปแล้วมันจะมีปุ่มชัตเตอร์นะฮะ แล้วก็มีวงแหวนสำหรับซูมนะครับ คือทำให้การใช้งาน LG Gห้า SE เครื่องนี้เนี่ยเปรียบเสมือนกล้องนะฮะ กล้อง ดี เอส แอล อาร์ เล็กๆนะฮะ ย่อมๆหนึ่งเครื่องเลยนะครับ ทำให้การถ่ายภาพทำได้สะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็จับได้กระชับมือด้วยการออกแบบที่เป็นเหมือน grip นะฮะ ถือได้มือเดียวกระชับมือนะครับผม นอกจากนี้เนี่ย นอกจากจะทำให้การใช้งานถ่ายภาพสะดวกมากยิ่งขึ้นแล้วครับ ในส่วนของโมดูล Cam Plus เนี่ยมันจะมาพร้อมกับแบตเตอรี่ที่มีความจุเพิ่มขึ้นนะครับ จากเดิมเนี่ยแบตเดิมมันมีอยู่แล้ว สองพันแปดร้อย มิลลิแอมป์นะครับ เสียบเจ้าตัว Cam Plus เข้าไปเนี่ยมันจะมีแบตเพิ่มอีก หนึ่งพันสองร้อย มิลลิแอมป์นะครับ ให้ใช้งานถ่ายภาพได้ยาวนานยิ่งขึ้นนะครับผม อีกส่วนหนึ่งนะครับโมดูลอีกตัวหนึ่งเนี่ยจะเป็นในส่วนของเรื่องของเสียงนะครับ เป็นเรื่องราวที่ทาง LG เขาค่อนข้างให้ความสำคัญเหมือนกันนะครับ ซึ่งโมดูลอีกตัวเนี่ยจะเรียกว่า Hi-Fi Plus นะครับ เสียบปุ๊บนะฮะ ตัวนี้เนี่ยเขาพัฒนาร่วมกับบริษัท Bang Olufsen นะครับ เป็นบริษัทลำโพงชื่อดังนะฮะ ซึ่งเสียบปุ๊บเนี่ยจากเดิมนะฮะเราจะมีช่องหูฟังด้านบนนะครับ สามจุดห้า ตอนนี้เนี่ยเสียบเจ้าตัว Hi-Fi Plus เข้าไปนะฮะ มันจะมีรูหูฟังอีกตัวหนึ่งนะครับ คือเสียบปุ๊บเนี่ยการฟังเพลงของคุณนะฮะจะมีคุณภาพเสียงที่เพิ่มขึ้นในระดับ Hi-Fi ครับ เพราะเจ้าตัวโมดูลตัวนี้เนี่ยมันมาพร้อมกับนะฮะชิปนะฮะ แด ซี นะฮะ แด ซี Hi-Fi แบบ สามสิบสอง บิตนะฮะ มีความละเอียดสูงนะครับ ซึ่งก็ทำให้คุณภาพในการฟังเพลงของคุณเนี่ยเพิ่มมากขึ้นได้อรรถรสได้ความสุนทรีของดนตรีมากยิ่งขึ้นนะครับ กับโมดูล Hi-Fi Plus ตัวนี้นะครับผม กลับมาดูที่ด้านหลังนะครับ ในส่วนของกล้องนะครับ สังเกตดีๆอ่ามันไม่ได้มากับความเดียวดายนะฮะ กล้องมันมาเป็นคู่ครับผม ซึ่งตัวหลักเนี่ยยังคงเป็นกล้องความละเอียด สิบหก ล้านพิกเซลนะฮะ เหมือนกับ จี โฟร์ นะครับ มีรูรับแสงนะครับ ค่ารูรับแสงกว้างที่ เอฟ หนึ่งจุดแปด นะฮะ แล้วก็ถ่ายภาพด้วยมุมมองนะฮะ ความกว้าง เจ็ดสิบแปด องศาครับ ซึ่งเป็นมุมมองปกตินะครับ แต่ในส่วนของกล้องที่เพิ่มอีกตัวนะฮะ มันจะเป็นกล้องนะฮะ ความละเอียด แปด ล้านพิกเซลนะครับ มีค่ารูรับแสง f หนึ่ง เอฟ สองจุดสี่ นะฮะ แต่ว่าความพิเศษของมันก็คือมันมาพร้อมกับมุมนะฮะ มีมุมในการถ่ายภาพเนี่ยกว้างถึง หนึ่งร้อยสามสิบห้า องศานะครับ คือถ้าต้องการถ่ายภาพในมุมปกติเนี่ยก็จะในเมนูกล้องมันจะมีรูปต้นสนนะฮะ เลือกต้นสนตัวเดียวเนี่ยก็จะถ่ายภาพผ่านกล้องนะฮะ ความละเอียด สิบหก ล้านพิกเซล เลนส์วายไม่วายนะครับ เป็นเลนส์ปกตินะครับ แต่ในส่วนของต้องการมุมกว้างมากกว่าเดิมนะครับ เก็บภาพ landscape กว้างๆเนี่ย เราสามารถเลือกไปที่ไอคอนนะฮะ ต้นสน สาม ต้นนะครับ แล้วก็ตัว จี ห้า เนี่ยจะเลือกถ่ายภาพด้วยเลนส์กล้องอีกตัวนะ ความละเอียดละ อ่า ห้าล้าน เอ่อ ความละเอียด แปด ล้านพิกเซลนะครับ ด้วยมุมมองที่กว้างขึ้นถึง หนึ่งร้อยสามสิบห้า องศาด้วยกันนะครับผม นอกจากนี้ในส่วนของกล้องหน้าเนี่ย อันนี้เหมือนเดิมนะฮะ กล้องหน้าจะเป็นกล้องหน้าเดี่ยวนะครับ เอ่อ ความละเอียด แปด ล้านพิกเซล ตัวนี้เหมือน LG จี โฟร์ เลยนะครับผม อีกส่วนหนึ่งนะครับ หลายคนสังเกตดีๆนะฮะ จากในส่วนของ Rear Key นะครับ ซึ่งแทบจะเป็นเอกลักษณ์ของตระกูล G ของ LG ไปแล้วนะฮะ ตอนนี้เนี่ยถูกเอาออกไปแล้วเนาะ ปุ่มปรับระดับเสียงเนี่ยย้ายกลับมาอยู่ด้านข้างเหมือนเดิมแล้วนะครับ แต่ที่ยังคงไว้ก็คือไอ้ปุ่มกลมๆตัวนี้นะฮะ เพียงแต่ว่ามันไม่ใช่แค่ปุ่ม power เหมือนเดิมแล้วนะ มันสามารถสแกนลายนิ้วมือได้นะครับ ปลดล็อกหน้าจอได้อย่างรวดเร็วนะครับ เพียงแค่แตะนิ้วมือ อีกส่วนหนึ่งที่จะลืมไปไม่ได้นะครับ กับการเปลี่ยนแปลงนะฮะสำหรับ LG จี ไฟว์ รวมไปถึง LG จี ไฟว์ จี ห้า SE เครื่องนี้เนี่ย ก็คือในส่วนของพอร์ตเชื่อมต่อนะครับ จะไม่ใช่ Micro ยู เอส บี แบบเดิมๆนะฮะ มันมาพร้อมกับพอร์ต ยู เอส บี Type C นะฮะ แล้วก็รองรับการชาร์จไวนะฮะ เทคโนโลยี Quick Charge อันใหม่ล่าสุดนะครับ เป็นเทคโนโลยี Quick Charge สามจุดศูนย์ นะครับ ก็ใครที่หวังว่าจะไปใช้กับสายเก่าๆไม่ได้แล้วนะ ต้องใช้กับสาย Type C ที่แถมมาในกล่องนี่แหละนะครับผม ประมาณนี้นะครับสิ่งสำหรับสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปนะฮะ หวังว่าหลายๆท่านนะฮะเพื่อนๆหลายๆคนน่าจะได้ทำความรู้จักกับ LG G ห้า SE เครื่องนี้แล้วครับ และถ้าสนใจเนี่ยอยากบอกว่าหลายคนอาจจะถอดใจว่า LG อาจจะไม่เอามาทำตลาดแล้วหรือเปล่า แต่ขอบอกว่าข่าวดีนะฮะสำหรับงาน Thailand Mobile Expo วันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบสอง พฤษภาคมนี้เนี่ยทาง LG นะฮะร่วมกับ ที จี นะครับได้นำเข้านะฮะเจ้า LG จี ห้า นะฮะ LG จี ไฟว์ SE ตัวนี้นะครับเป็นรุ่นย่อมเยาเนี่ยเข้ามาเปิดจองครับ สามารถไปจับจองกันได้เป็นเจ้าของกันได้นะครับสำหรับราคาเนี่ยยังไม่ได้ประกาศออกมา แต่ถือว่าบอกแจ้งกันไว้ก่อนล่วงหน้าแล้วกันว่าในงาน Thailand Mobile Expo สองพันสิบหก ครั้งนี้นะครับ สิบเก้าถึงยี่สิบสอง พฤษภาคมนะฮะจะมีเจ้า LG จี ห้า SE ตัวนี้เนี่ยมาเปิดจองกันครับผม หวังว่าแฟนๆ LG ทั้งหลายเนี่ยที่อยากสัมผัสนะฮะการใช้งานบอดี้โลหะ การใช้งานกล้องคู่ แล้วก็อยากลองเล่นนะฮะโมดูลต่างๆของเจ้า LG เนี่ยก็สามารถไปจับจองเป็นเจ้าของกันได้นะครับ ก็ใครที่สนใจอย่าลืมไปเจอกันนะครับผมสำหรับวันนี้ Whatphone TV ขอลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย